นี่เลยครับข้าวเหนียวหมูบิ๊กจัมโบ้นะครับ หมูฝอยที่เราทำนะครับ ข้าวเหนียวหมูแม่อ้อมนะครับ แม่อ้อมเป็นคนขายครับข้าวเหนียวหมูห่อใบตอง10 บาทกันเลยนะครับ จัดเต็มจัดหนักมีหมูหลายอย่างนะครับผม วันนี้พ่อค้าตาหวานจะพามาทำ หมูฝอยนะครับ หมูฝอยอร่อยอร่อยแซ่บ ทำกินก็ง่ายทำขายก็กำไรดีนะครับผม นี่ครับหมูฝอย สวยๆกรอบๆเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน FC ทุกคนนะครับ วันนี้พ่อค้าตาหวานจะพามาทำ หมูฝอยนะครับ ติดตามรับชมกันได้แล้วครับ ซื้อหมูจากตลาดประมาณโลครึ่งนะครับ กิโลครึ่ง ก่อนเราจะทำความสะอาดเราก็ต้อง หั่นเป็นชิ้นนะครับแล่เป็นชิ้นชิ้น ยาวๆนะครับเพื่อให้ เวลาต้มเราจะ ให้มันสุกพร้อมกันนะครับ แล่ ให้เป็นชิ้น เล็กๆยาวๆ เพื่อเราจะได้ฉีกง่ายนะครับ นี่ครับ แล้วเรานำไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง ล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่เราจะต้ม เวลาเราต้มน้ำก็ต้องใส่เกลือนิดนึงนะครับผม นี่เลยครับ เติมเกลือไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เติมเกลือไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เราไปตั้งหม้อเลยครับผม ตั้งไฟปานกลางนะครับผม เปิดไฟปานกลาง ต้มไปเรื่อยๆประมาณ 28-30 นาทีนะครับ เนี่ยก็ต้ม เวลาผ่านไป 30 นาที นี่ได้แล้ว เราก็มาเทน้ำน็อกไปเลยครับ ปล่อยให้เย็น ปล่อยให้จนเย็นนะครับ เราก็มาจัดแจงใส่ตะแกรง พอมันเย็นแล้วเราค่อยฉีกนะครับ นี่ผ่านไปสักระยะหนึ่งเราปล่อยให้เย็นแล้วเรามานั่งฉีกกันเลย ขั้นตอนนี้ ใช้เวลาหน่อยนะครับผมต้องมีความอดทนนิดนึง นั่งฉีกก็ประมาณเกือบชั่วโมงกว่านะครับ นั่งฉีกเวลาผ่านไปนี่ครับผม ออกมาอย่างสวยเลย อันนี้เราต้มประมาณ 28-30 นาทีนะครับ เปิดไฟปานกลางนะครับ ปล่อยให้มันเดือดไปเรื่อยๆ เนี่ยจะได้ฉีกง่ายนะครับ สูตรพ่อค้าตาหวานนะครับ เนี่ยฉีกง่ายเลย ทำตามขั้นตอนนะครับ ทำกินก็ง่ายทำขายก็กำไรดีนะครับผม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ พ่อค้าตาหวานพาแซบจะมีคลิปดีๆมาเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ คนสุดท้ายแล้ว โอเคหมดแน่นอนเลยเนี่ย นิดนึงเรียบร้อย เตรียมไปหมักกันเลยจ้า เนาะ เดี๋ยวพ่อค้าตาหวานพานำไปหมักนะครับ หมักไว้แล้ว ก็พักในตู้แช่ ประมาณ 30 นาทีถึงชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงนึงก็ได้ 30 นาทีก็ได้ หมักให้เครื่องมันซึมเข้านะครับ นี่หมักเครื่องตามที่บอกตามที่เขียนไว้เลยนะครับ จะมีรสดีนะครับ รสดีประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับผม รสดีแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะครับ ประมาณ 16 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้พ่อค้าตาหวานกะด้วยช้อนโต๊ะเอา แล้วก็ซอสฝาเขียวประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวก็ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยด้วย 4 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ สูตรพ่อค้าตาหวานเอง คือใส่ไข่นะครับ ไข่ไก่ 1 ฟองนะครับ ให้มันฟู มันเหลืองสวยกรอบนะครับ ใครจะใส่แป้งนัวก็ใส่ได้นะครับ ผงชูรสก็ใส่ได้ แต่พ่อค้าตาหวานทำสูตรนี้ไม่ได้ใส่ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมคลุกเคล้าเลยนะครับ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็มาเตรียมคลุกเคล้ากันเลย ต้องยำคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อ ก่อนที่เราจะเอาไปพักในตู้แช่นะครับ พักในตู้แช่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงก็ได้ครับ ให้มันเย็นซึมเข้าเนื้อนะครับ เข้าเนื้อ ครับ เตรียมเข้าไปพักไปเข้าตู้แช่ ครับ เนี่ยเวลาผ่านไป เวลาผ่านไป 1 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยเรานำออกมา เรานำออกมาแล้วเราเอามาคลายความเย็นนะครับ มายำยำขึ้น ให้มันฟู คลายความเย็นนะครับ พักทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาที ถึง 15 นาทีแล้วก็มาตั้งกระทะรอเลยนะครับ ตั้งไฟประมาณปานกลางนะครับผม ตอนที่เราจะทอด ใส่น้ำมันลงไปเลย ตั้งไฟประมาณปานกลาง หลังจากนั้นเรามาเตรียมถาด ไว้ซับน้ำมันนะครับ ไว้มาพักหมูฝอยของเรา เนี่ยน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เช็คเรื่อยๆ ไม่ต้องให้ร้อนมากเท่าไหร่ครับ ให้ร้อนได้ระดับ พอได้แล้วเราก็ลง เราต้องคนอยู่ตลอดนะครับ ใส่ไปแล้วเราต้องคนตลอดเพราะว่าน้ำตาลจะไหม้นะครับ ถ้าเราไม่คนให้ต่อเนื่อง น้ำตาลเขาจะเริ่ม จับตัวกันเป็นก้อนแล้วจะทำให้ไหม้ติดกระทะ ผ่านไปประมาณ5นาที เราก็ดูสีไปเรื่อยๆครับ 5นาทีถึง10นาที หมูเราก็จะเริ่มเปลี่ยนสีครับ นี่เราก็ดูหมูไปเรื่อย คนน้ำตาลไปเรื่อยๆ น้ำตาล จะเริ่มไหม้จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ คนเราต้องคนไปเรื่อยๆ มือปล่อยช่วงนี้จะปล่อยมือไม่ได้นะครับ นี่เริ่มได้แล้วสีเริ่มสวยแล้วนะครับ เวลาผ่านไป 15 นาที เนี่ย พอสีเริ่มสวยเราก็เริ่ม ใช้กระชอนนะครับตักขึ้น นี่ต้องสลัดน้ำมันออกให้หมดก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาจะอมน้ำมัน เราจะทอด2ครั้งนะครับหมูโลครึ่ง ถ้าทอดครั้งเดียวจะอมน้ำมัน เราใส่ต่อเนื่องกันไปเลย ทำง่ายครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับผมทำง่าย ทำกินก็ง่ายทำขายก็กำไรดีครับ สูตรนี้พ่อค้าตาหวานบอกเต็มสูตรเลยนะครับ ไม่หวงสูตรกันเลย เนี่ยพอขึ้นมาจากกระทะแล้วก็มา คลี่คลี่คลี่ออก ให้เขาเย็นตัวลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่ถาดที่เราเตรียม ที่ซับน้ำมัน ทำง่ายมากนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสอบถามอะไรก็ สอบถามมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ ผิดถูกก็คือพ่อค้าตาหวานสูตรพ่อค้าตาหวานเองนะครับ พ่อค้าตาหวานคือจะขายวันต่อวัน ขายพร้อมข้าวเหนียวหมูนะครับเป็นข้าวเหนียวหมูห่อใบตอง เป็นสูตรของพ่อค้าตาหวานเองนะครับ บางคนก็จะใส่หอมเจียวด้วยนะครับ ก็จะมีหอมเจียวใส่ไปด้วย แต่นี่พ่อค้าตาหวานคือจะห่อใส่ ข้าวเหนียว ขายพร้อมข้าวเหนียวนะครับ ถ้าจะทำ แยกขายเป็นกล่องขายเป็นกิโลนี่พ่อค้าตาหวานจะทอด หอมเจียวใส่ไปด้วย เพิ่มความหอมนะครับอันนี้ขายแบบเป็นข้าวเหนียวหมูห่อใบตอง นี่ครับเสร็จแล้ว นี่ครับพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ
อ้าวนี่ครับ มาถึงที่ร้านแล้วนะครับผม นี่ครับ ข้าวเหนียวหมูฝอยบิ๊กจัมโบ้นะครับผม ขายโดยแม่อ้อมนะครับ นี่ครับหมูฝอยอร่อยอร่อยบิ๊กจัมโบ้ มีหมูหลายอย่างนะครับผม
รับอะไรดีคะ ผสมก็ได้นะคะ30ถุง เอาเท่าไหร่คะ20เนาะ
ห่อใหญ่ๆเลยครับผม นี่ครับ
ได้สามล้อ
นี่ครับร้านข้าวเหนียวหมูห่อใบตองนะครับแม่อ้อม อยู่ติดกับร้านหนิงประดูโพนะครับ ครับ <laughs> ครับมีลุงขายข้าวด้วยครับผม <laughs> มีข้าวกล่องเลยครับผม
ขายถูกครับ
<laughs> ดีครับ
นี่ครับฉายาหน้าตา
ครับ
โอ้
เออ
10ค่ะ
นี่ครับบิ๊กจัมโบ้ เหนียวหมูอร่อย
จัมโบ้40 บาท
โอเคครับขายโดยแม่อ้อม ข้าวเหนียวหมูห่อใบตองของเรานะครับ มีโจ๊กร้อนๆด้วยนะครับ
ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กับเพื่อนๆก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าตาหวานทำคลิปต่อไป มีอะไรดีๆ พ่อค้าจะมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ทำกินก็ง่ายทำขายก็กำไรดีนะครับ ข้าวเหนียวหมูห่อใบตอง พ่อค้าตาหวานพาแซ่บขอลาไปก่อนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผมมีเงินทองใช้ทุกคนนะครับ มีลูกค้าเข้าร้านเต็มเลยนะครับพ่อค้าตาหวาน ขออนุญาตไปช่วยแม่อ้อมขายก่อนนะครับผม เนี่ยต่อคิวกันเลย นี่ครับทำกินก็ง่ายทำขายก็กำไรดีครับผม วันนี้พ่อค้าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม